เอ้ครับติดต่อเรื่องอะไรเปล่า
ป่าครับติดต่อเรื่องดูใจฮะ
อ๋อย
แล้วพี่กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินว่าจะให้คนมาป้อนอยู่
ว่าแต่หนูตัวเองก็ยังไม่ยอมกินข้าวเลยเหมือนกัน
รอคนมาป้อนครับ
ใครอ่ะให้พ่อเอ็กป้อนใช่ไหม
ไม่พี่น้ำอ่ะให้พี่น้ำมาป้อนอย่า
แล้วหนูเปิดวงตะโกไร
อะไรอ่ะบื้อ
<laughs> oc 300%ชอบเหมือนกันอะ
ไม่ต้อง ไม่เอาอย่าชอบเหมือนกันเดี๋ยวโดนแย่งกิน
ไม่ยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้ว
มาแล้วอ่ะ มาแล้วอ่ะ
เอ้ครับติดต่อเรื่องอะไรเปล่า
ป่าครับติดต่อเรื่องดูใจฮะ
อ๋อย
ต้องทำยังไงครับเนี่ยครับเนี่ยมาดูใจครับมาติดต่อเรื่องดูใจต้องทำยังไงบ้างครับ
หึ
โอ้โหเนี่ยเลย
ไหนดูดีมีอะไรมั่ง
ไม่มี
เซฟตัวเอง
จุดแล้ว
เราโดนยึดเหรอ
ใช่
ไม่ใครยึดหรอกแค่ดูเฉยๆ
ฮัลโหล
ก็ไม่ยึด
ห้าเว็บวันนั้นหายไปไหนอะ
ใช่ อันนั้นมันหายเองหรือเปล่า
ใช่ไหมล่ะ
อาจจะแบบทำตกหน้าสอนออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปะล่ะ
หึ
ใช่ไหมใช่ไหม ได้กินข้าวยังนี่
หัวนะ
ใช่
กินแต่ขนม
ดี
ไปกินแต่ขนม
ดีฟุดฟุด ดีฟุดฟุด
อะไรเงี้ย หนูยังไม่หิวข้าวไง
ดีฟุดฟุด
ก็ยังไม่หิวข้าวอ่ะ ไปตรงไหนอ่ะ
ไม่ผิดครับ
ยังไม่หิวข้าวนี่
ไม่ผิดครับ
หรือจะบังคับให้หนูไปกินข้าวอะฮะ
ใช่เดี๋ยวจับนั่งป้อนข้าว
เอา
พอดีแบบป้อนข้าวช่ำด้วยดิคือแบบป้อนให้หลานนะอะไรเงี้ย
ยังไม่หิวยังไม่อยากกินข้าวแต่อยากกินขนม
อยากกินขนม
พี่ทำอะไรอ่ะ
เพิ่งไปขายยาเสร็จครับ
วิขายยา
เนี่ย
ทำอะไร ท่าหลบเหรอน่ะ
ใช่เราแบบดูสิ
ยัดใส่บ้านหมาแล้วนะ
ฮะ
จับยัดใส่บ้านหมา
ยา
ไม่ได้อ่ะ ดูดิซนมูก แล้วพี่กินข้าวยัง ข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้กินว่าจะให้คนมาป้อนอยู่
ว่าแต่หนูตัวเองก็ยังไม่ยอมกินข้าวเลยเหมือนกัน
รอคนมาป้อนครับ
ใครอ่ะให้พ่อเอ็กป้อนใช่ไหม
แม่พี่น้ำอ่ะให้พี่น้ำมาป้อน
นี่ เจะแฟงป้อนไหม ให้เจะแฟงป้อนแทนไปก่อน
มา ให้พี่น้ำป้อน
เขี้ยวอ่ะ พูดใหม่ให้พูดใหม่
ใหม่
เถอะ กินข้าวไหมไปกินข้าวไหม
กินละครับ
เอ้าเดี๋ยวบอกหนูยังไม่กินข้าว
พูดงั้นแหละอยากให้คนป้อน
อือกินเองเลยโตแล้ว
ไอ้จริงก็ไม่ได้กินหรอกค่ะกินไอ้นี่ของรองท้องไปเฉยๆ ขนมปัง
กินอะไรไป
แฮมชีส
อ้วน
แซนด์วิชอะแซนด์วิชแซนด์วิชแฮมชีส
อ้วนอ้วนมูก
แต่ว่า อย่าอย่าอย่า
โอ้ แล้วหนูเปิดวงตะโกนไว้โอ้
<laughs> อะไรอ่ะบื้อ
<laughs> oc 300%
บื้อสุด
กี้หน่อยนี่ไงเราแบบใส่กุญแจมืออ่ะมันต้องทำมือรูปตัวแซดพอดี
ๆใช่
ลงตะโกนเฉยเลยหูเต็มที่เลย
บื้อเองอ่ะบื้อ
บื้อเหมือนใครบื้อเหมือนใครบื้อเหมือนพี่ปะ
ไม่ไม่ไม่นะ
บื้อมู
พี่ไม่บื้อนะ
บื้อ
จับจับจับ กระโดดทีหนึ่งครับ
อุ๊ย
<laughs> อะไรเมื่อกี้นี่คืออะไรอ่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าคือหนุ่มบัสเข้ามาใส่เป็นฮู้ด2 วันแล้ว
ไม่มันก็ไอ้นี่โดนมันโดนหรือเปล่าไปเปลี่ยน
ไม่โดนแต่ว่าเปลี่ยนไงเปลี่ยนชุดแต่ว่าใส่เป็น SIU ไง
ฮูดเหรอฮูดเอ็นยูเหรอ
ไม่ไม่ใส่เป็นแบบนี้แบบเดิมอะแต่หนูจะเปลี่ยนให้มัน save เป็นเสื้อ SIU ไม่ใช่เสื้อตัวฮู้ดตำรวจอะ
อืม
อืออือนี่คือเข้าใจไหม
เข้าใจเกือบเข้าใจโย
อยากกินชานมไข่มุกอะ
ชานมไข่มุก
ใช่เดี๋ยวหนูเปลี่ยนแป๊บนึงไม่กินชานม
ชาเขียวไข่มุก โกโก้ใช่ใช่ไข่มุก
ได้ไงว่าชอบกินโกโก้
ไม่นี่ก็ชอบกินชอบกินโกโก้กับ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะชาเขียวสองอย่างแล้วก็ชาไต้หวัน
เออชอบเหมือนกันอะ
ชาไต้ ชาไต้หวันไม่เอาอย่าชอบเหมือนกันเดี๋ยวโดนแย่งกิน
ไม่ไม่ไม่ ถ้ายังกินไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดแค่นั้น
เดี๋ยวโดนแย่งกิน
ไม่ยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้ว อันนี้คือรองเท้าอะไรเนี่ย
ไหน
แปลกดีอะ
รองเท้าหนัง
โคตรแปลก
ปะ ทำไมมันใส่ไม่เท่ากันอะ
มันเหมือนแบบมันใส่เป็นแบบ
ถุงเท้า
ถุงเท้าอะ แต่เราจะเปลี่ยนยังไงอะเปลี่ยนให้มันไม่ทะลุอะ
ต้องไปที่กางเกงครับ
ไม่เอาอะงั้นไม่เปลี่ยนละ หรือใส่รองเท้านี้ดูแปลกๆไงไม่รู้
บูส
ทำไมยืนตัวงอ ทำไมยืนตัวงอเดี๋ยวเธอะ ตลอดอะ
ไม่ก็หลอดมันรถช้าฮะก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีซะหน่อย
ขนาดเป็นหน่วยงานยังไม่ได้เลยเป็นหน่วยงานยังไม่ได้เลยยังอยู่กันได้เลยไม่เห็นตายเลย แต่หมวกอันนี้น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก น่ารักครับใส่ไหนแล้วก็น่ารักหมดอะ
เจ้าเอาไอ้นี่ออกหมดแล้วอะไอ้ตู้ ATM สอนอะ แต่หนูก็สงสัยนะตอนแรกใส่ทำไมหลายอัน
โชว์ป้ายไหนวะ
หืม
เดี๋ยว แบบนี้มองเห็นไหม
มองไม่เห็น นี่นี่ใส่เหมือนพ่อ
ไหน
นี่ไงไอ้หูกระต่ายเนี่ย
ไหนใส่เลย เขาพยายาม
น่ารัก
ทำตัวน่ารักอยู่เขากำลังหลอกล่อสาวเขานั่นอะ
ของเราใครอ่ะ
ไม่รู้ คนนั้นน่ะฟอร์มหมาแก่อยู่แหละ
อย่าอย่าอย่าว่าพ่อหนู เนี่ยลูกพ่อของจริงเลย
สเต็ปสเต็ปตัวไล่ชลบุรีอะรู้จักเปล่า
ไม่ พูดเหมือนตัวเองไม่ร้ายอ่ะเดี๋ยวเถอะ
ไม่ร้ายร้ายยังไงอะ มีหนูคนเดียวจะร้ายยังไงคะ
คือสาวเยอะแยะเปล่า
หอดูนี่แหละจัดชุดอะไรวะเนี่ย
ติดกิฟแล้วมันดูเยอะเกินไปอ่ะใส่ป้ายตลอดีกว่า
ถ้ามันวนกลับมาชุดเดิมวะ
แต่ตำรวจใส่รองเท้าอันนี้เยอะมากเลยนะหลายคนมาก
ไหน
เนี่ยเห็นปะ
ที่เงินทาบูท ที่จะตาย
เอ๊ะเหรอ
ใช่
หนูว่าหนูใส่แล้วขาใหญ่
สีดำสีสวยดี สวยเดียว
ว่าสวยก็สวยสวยก็ใส่นั่นแหละ
แต่คนใส่เยอะเราจะซ้ำกับคนอื่นเหรอ
โอ้โหหน่วยงานมีผมสีเหลืองคนเดียว
อ๋อโอเค
ใช่ เลิกใส่หมวกกันน็อกได้แล้วเหมือนโจรเลย โจรเลย
เฮ้ย
อืม
ไม่กันกระแทกไงเวลาล้มมันจะไม่ค่อยเจ็บเฮ้ย
ที่นี่เอาตัวไปปล่อยไว้บนสะพานไง ปล่อยให้ตกลงมาเจ็บเอาไหม
อย่า
กลัวปะ
อย่า
ไหมกลัวไหม
กลัว คิดว่าตายไหม คิดว่าตายไหมถ้าลงไป
ตาย
ฮะ
ไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวอยากรู้ปะเดี๋ยวหนูปล่อยลงไป
อย่า
ขึ้นไปสูงๆก่อน
ไม่เราต้องเหยียบขอบข้างบนนะถ้าจะปล่อยอ่ะ กระโดดไปได้ไหม
เหยียบไม่ได้
ต้องกระโดดต้องกระโดด อุ้ย
นี่
เหลืออีก ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้มั้ง
โอ้มันไอ้นี่ไม่ได้
ต้องกระโดดตรงๆแหละ
เอ้ยเดี๋ยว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 
อุ้ย วิ่งเกือบตาย เกือบตาย เกือบตุย
เจ็บไหมเจ็บไหมรู้หรือยังรู้หรือยัง
เกือบตุยอ่ะต้องปั๊มสองอันเลยอ่ะ
รู้หรือยังว่าตายไหม
ไม่ตายไหนลองบ้างไหนขอ
กินน่าจะไปไกล
ไงงั้นขอลองบ้าง
ๆด้วยดูด้วยลูกใคร เป็นว่าเล่นน่ะ
โอเค อยู่ไส้กรอกเลยอ่ะ
ยังไงก็ไม่ตาย
ไส้กรอกเลยอ่ะ
ยังไงก็ไม่ตาย เฮ้ย
ต่อยที่ได้ ต่อยให้หน่อยต่อยให้หน่อย ต่อยให้หน่อย
ครับว่าไงว่าไงน้อง ได้ได้พี่กำลังจะโดนข้ามหมดอยู่เดี๋ยวพี่กลับไปทำให้
ยังไงก็ ยังไงก็ไม่ตายเหรอ ยังไงก็ไม่ตายหรอ บื้อฝุดๆดูด้วยลูกไข่ว่าสั้นว่าสั้น ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อย ศพอยู่ตรงไหนอะ นี่เหรอ นิดหน่อยนิดหน่อย
เออเอาหัวลงอ่ะ เอาหัวลงอ่ะ
ยังไงก็ไม่ตายไงเอากันไหนเดี๋ยวพูดนะ
หนูใส่เกราะแล้วอ่ะพ่อ ไปเบิกเกราะที่พ่อเอามาแล้วหนูก็ใส่เกราะเว้ย
ดูด้วยลูกใคร
แบบมันเอาหัวลง
ดูด้วยลูกใคร
มันเอาหัวลงไม่มันเอาหัวลง เต็มตัวหมดเลย
บื้อ
ไอ้พี่ปล่อยเอาหัวลงอ่ะ
ไม่ได้ปล่อยหัวลงเลย
ไม่แต่ปกติมีเกราะมันก็ไม่ตายอ่ะแต่มันเอาหัวลงอ่ะ หัวกระแทกพื้นหัวแตกเลยนะ
บื้อเองครับเปล่า
ไม่
บื้อเองครับเปล่า
ไม่ ทำ ทำเจ้าหน้าที่ตายอ่ะเป็นบาปเป็นกรรมนะรู้เปล่า
ชุบเลยครับหมอชุบเลยครับ
ครับครับครับ
เปล่าอะไรคะ
397ครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เข้าวอด้วยเข้าวอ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  เข้าวอก่อน เมื่อกี้จะทำอะไร เมื่อกี้นี้เราจะทำอะไรทำอะไรนะอะไรนะทำให้
อืมจะไปทำกล่องซ่อมให้น้อง
อ๋อ กี่กล่องอ่ะ
ห้ามั้ง
อ้าวทำไมแล้วทำไมเขาไม่ทำเองอ่ะ
บักเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าบางคนมันก็จะบักไม่เห็นโต๊ะ